ครับ Moto Moment ครับวันนี้อยู่กับ Yamaha Tenere นะฮะ 700 นะครับว่า Yamaha Tenere 700 จะเรียกว่า T7 หรือ T7 ก็ได้นะครับก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะพาเจ้า T7 เนี่ยพูดแบบไทยๆแล้วกันนะผมจะพาเจ้า T7 ไปไหนนะครับ
ตอนนี้เรา กลับมาอยู่กันบนถนน ทางหลวงหมายเลข1แล้วนะครับ กลับมาอยู่บนถนนพหลโยธินแล้วก็ ผ่านแยกค่ายจิรประวัติมานะครับ ก็เดี๋ยวเรากำลังจะเข้า จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ได้ปลดล็อกออกไปทีละจุดทีละจุดนะครับ ดูนะครับดูครับแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ขาตรงกลางจะเป็นสะพานเดชาเก่านะครับ ที่สร้างใหม่ที่ผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกเดชาใหม่นี้หรือเปล่า อยู่ตรงนี้ไม่ใช่อะไรครับขอหลบแดดหน่อยนึงนะ แต่ก็ต้องอยู่ในตำแหน่งที่ เราเห็นหน้าคนขับรถทัวร์นะครับก็แสดงว่าเขาก็เห็นเราเหมือนกัน ก็ตอนนี้เรา อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ อยู่ในเมืองเลยแล้วก็เดี๋ยวเรากำลังจะ ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำ ตรงนี้น่าจะเป็นแม่น้ำน่านนะ นะครับ ก็จะผ่านวัดพระใหญ่ด้วยนะ นี่นะครับสะพานข้ามแม่น้ำนะครับ ตรงนี้นะฮะเอกาทศรส3นะครับ ไม่รู้บ้านหลังไหนอ่ะ เออ ไหนวะ ต้องดูไอ้ที่มันรกๆอ่ะ <laughs> กำลังหาบ้านที่มันรกๆเว้ย ท่าราม สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ไหมสรุปได้ตัวติดโกโปรยังพี่
ฮะ ยัง
ที่มันหลุด
ไอ้ตรงมัดกับปากนะมีปะ ใช่ไหม
มันไม่มี
มีแบบไหน
อ่า
โอ้หมวกสวยนะฮะ
ฝนลงตั้งแต่ตอนไหนโดนตั้งแต่ตรงนู้น
ไปโก้ไปด้วยปะเนี่ย
โก้เอากระบะไปลันไปก่อนเลย
ไปแล้วนะ
ใช่ฮะ
ตอนนี้เราอยู่กับรักสพงษ์ทีวีนะครับ หรือว่า ออโต้บอยทีวีนั่นเอง จะไปเติมน้ำมันกันที่ปตท.หน้าค่ายครับ นะครับ ดีครับตอนนี้ก็ถึงที่พักแล้วนะครับที่โรงแรมเลยพันไมล์นะครับก็อยู่ ข้างหลังปั๊มคาเทคนะครับไม่รู้มองเห็นหน้าป่ะ มืดมากนะครับก็ นี่นะฮะจอดรถกันตรงนี้นะครับ นะ วันนี้มากับแนะนำตัวหน่อยครับ
พี่เห็นผมเปล่าวะน่ะ
เห็น
อ๋อเห็นเหรอ
มันจอเซลฟี่ด้านหน้า
สวัสดีครับผมรักกระพงทีวีครับอาร์มรักกระพงทีวีครับ
อ้าวแล้วออโตบายทีวีล่ะครับ
มันเป็นโปรเจกต์ชีวิตเสริม
มันเป็นโปรเจกต์ นะขี่ลุยฝนกันมายาวๆเลย ไปเข้าห้อง
ได้พี่
ของหมดยัง
ขอเจอ
แจกก็คารถไว้อย่างนั้นอ่ะนู่นกระเป๋าคาดเอว
สัมภาระเยอะมาก
ก็ <coughs> มา แวบ ไปดูห้องกันฮะวันนี้เราจองห้องไว้สำหรับ ผู้ชาย3คนนะครับ ท่าแดม เอาเลยฮะ แวบ นี่ ห้องนอน3คนนะครับ ก็ห้องนี้ เราได้มาราคาคือละ800 บาท เดี๋ยวมาชมกัน มีที่แขวนผ้านะครับมีตู้เย็นมินิบาร์นะครับ นะมีโต๊ะให้แบบใครต้องการทำงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เตียงที่เสริมมานะครับก็จะมี เตียงเล็ก1เตียงนะครับมาดูห้องน้ำกันครับ ตั้งเมา อ๋อแยกส่วนนะครับ นะมีแยกตัวห้องน้ำ กับที่อาบน้ำนะครับแล้วก็อ่างล้างหน้าโอเคเลยนะห้องน้ำผมว่า ข้างหลังมีอะไรเนี่ย ล็อกไปอย่างดีเลย ก็มีระเบียงเล็กๆนะครับสำหรับ ตากผ้าอะไรอย่างเงี้ย นะ โอเค อ๋อไฟไม่ติด โอเคครับ แล้วคืนนี้เรานอนที่นี่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ขึ้นไปภูเก้าง้อมอีกรอบหนึ่งนะครับก็ ผมจะไปไลฟ์สดลงเพจให้ดูบรรยากาศของ ทะเลหมอกนาแห้วที่ภูเก้าง้อมนะครับ ลงจากภูเก้าง้อมมานะครับ ก็มาหาข้าวเปียกกิน นี่นะครับ ร้านข้าวเปียกร้านเดียวในนาแห้ว เปิด 10 โมงนะครับ แต่ก็บอกแม่ค้าว่าเปิดเร็วๆกว่านี้หน่อย หิว นี่นะฮะ ใครที่คิดถึงข้าวเปียกที่ลาวก็แวะมากินที่นี่นะครับ เพราะเรายังไปลาวไม่ได้
มันไม่ยากหรอก นี่เตรียมอะไรมากินไหมนี่ปิ้งย่าง
วันนี้นะครับผมก็ จะไป เชียงคานนะครับเลี้ยวขวาตรงนี้นะ จำไม่ได้ว่าทางหมายเลขอะไรเดี๋ยว หาแล้วเดี๋ยวขึ้นเลขให้ดูนะครับ ก็เป็นทางเดียวกับผาหนองผาหมวกนะครับ แต่ว่าเราวิ่งยาวๆเลาะชายแดนไปเลยครับเลาะลำน้ำเหลืองไปเรื่อยๆนะครับจนไปสบกับแม่น้ำโขง จุดที่น่าสนใจก็คือจุดที่ แม่น้ำโขงกับแม่น้ำโขงนะครับ มาดูวิวบนเขาเสร็จแล้วก็มาดูวิวริมน้ำโขงอ่ะโอ้นี่ก็สวยครับตรงนี้ก็สวย นี่มันโค้ง S ขึ้นไปเลยครับ เกือบพับนะครับเป็น S ชันชันใช้ได้เลยอ่ะแต่ว่าถนนดีมาก โอ้ สนุกอ่ะสนุก พอขึ้นมาก็พับซ้ายต่ออ่ะแล้วก็ม้วนขวาอีกทีนึงโอ้โห ดูครับ อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหเส้นนี้แบบ ผมว่าเส้นนี้ไปได้ยังไงเนี่ย เฮ้ย เจ๋งอ่ะ ว้าวครับว้าวมาก ข้างหน้าดูสีแดงๆครับ โอ้ ทางของT7จะชัด ก็ ไป ครับ วันนี้ครับ ถ้ามันทำเสร็จ ตลอดเส้นแล้วเนี่ยผมว่าเป็นอีกเส้นทางที่สวยมากๆเลยนะเพราะว่าทางซ้ายเนี่ยเป็นลำน้ำเหลืองแล้วก็บางช่วงก็จะเป็นแก่งนะครับเป็นแก่งหินเนี่ย เจ๋งครับ ดีมากเนี่ยตรงนี้ ช่วงที่ทำทางเนี่ยผมตีว่าประมาณสัก5 กิโลเมตรนะครับ ไม่ลำบากมากมาได้นะครับ ตรงนี้นะครับแก่งโตนนะครับอยู่ตรงอำเภอท่าลี่นะครับก็ คือแก่ง หนึ่งของน้ำเหืองนะครับแม่น้ำเหืองนะ นี่นะครับ ก็เป็นที่แวะเที่ยวได้จุดหนึ่งนะครับของถนนเส้น2195นะครับ เชียงคานอีก16 โล แต่ว่าตรงนี้ น่าจะแม่น้ำโขงแล้วครับ เรามาหาดอะไรสักอย่างนะครับก่อนถึงเชียงคานประมาณ10 กว่าโลนะครับ ก็ ไม่รู้เหมือนกัน ดีครับ จอดได้เอาขึ้นได้ไหม <laughs> ว้าว โอ้ขอนอนตรงนี้ได้ไหมอ่ะ นี่ครับหลังจาก ขี่รถมาจาก อะไรอะ นาแห้วนะฮะเลียบโขงเลียบน้ำเหืองมาจนเจอแม่น้ำโขงนะครับผมก็เพิ่งจะได้ แวะกินน้ำนะครับแต่ว่าได้แวะที่ที่แบบสุดยอดเลย ริมแม่น้ำโขงอ่ะพวกคุณโอ้ย นี่นะครับ นี่มันเป็นหาดที่แบบเล่นน้ำได้อ่ะ นู่นๆเด็กๆเล่นน้ำก็อยู่ตรงนู้นครับ เนี่ย โอ้คูอ่ะ คูเปล่า <laughs> นี่ฮะก็เดี๋ยวผมมีพัดลมมีหมอน มีเสื่อ อยู่ตรงนี้แหละ <laughs> อยู่ตรงนี้แหละ มีปลั๊กไฟให้โอ้ยเสียบชาร์จตายตายนอนได้ไหมเนี่ยเต็นท์มาด้วย <laughs> หมอนมี สบายแล้วครับ นี่นะครับมี พัดลม มี เพิงให้นอนเล่นนะครับ อะไรจะสุขกว่านี้ครับคนเดินทาง นะรถเราก็จอดใต้ร่ม เนี่ย มันความสุขง่ายๆแต่ว่าสุดยอดนะครับ เดี๋ยวผมขอตัว พักผ่อน ตรงนี้นะครับ ขี่รถมา3 ชั่วโมงแต่ว่าไม่ได้ขี่เร็วนะขี่แบบ มาเรื่อยๆกินลมชมวิว ทางช่วงที่ดีก็ดีมันมีช่วงที่ทำถนนก็ประมาณสัก5 กิโลนะครับออกจาก ปากหมันมาประมาณ10 โลก็เจอทำถนนประมาณ5 โลหลังจากนั้นก็วิ่งได้ยาวๆเลยนะครับแล้วก็มาท่าลี่ นะครับแล้วก็โผล่มาตรงนี้นะครับตะกี้ขึ้นไปที่ พระใหญ่ภูโคกงิ้วก็ปิดนะครับสกายวอล์กปิด นะตอนแรกว่าจะไปหาที่ถ่ายรูป ตรงแบบว่าเห็นแม่น้ำโขงนะแต่ผมว่า ตรงนี้ครับ ตรงนี้แม่งสุดๆละ เนี่ยความสุขของคนเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์คือ มีที่ร่ม มีพัดลมมีน้ำไม่ต้องแอร์ก็ได้นะ ผมชอบแบบเนี้ย
ก็ เข้าสู่ถนนคนเดินเชียงคานนะครับ ก็จะมาหาอะไรกินนะ ก็ถนนคนเดินเนี่ยก็รถยนต์มอเตอร์ไซค์อะไรก็เข้ามาได้นะครับ แต่ว่า ก็ระมัดระวังคนนะครับก็ไปช้าๆนะฮะ อุ้ยมีนวดด้วย <laughs> ไปแล้ว ตอนนี้ที่อยากได้นี่คือ ปลั๊กไฟเฮ้ยไม่ใช่ อยากได้ ตู้ ATM กสิกรอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ก็ตามตอนนี้ตามพี่ออสไปก่อนครับพร้อมนัดน้องๆไว้ ก็ถนนคนเดินเชียงคานก็ยังมาเดินได้นะครับช่วงนี้นะฮะ เนี่ยก็ยังมีของขายของกินมีของขายนะ เสื้อผ้าอะไรก็ยังขายอยู่นะครับ หวยก็มีครับมาเลยต้องมีหวย ทำไมวะ <laughs> โอ เค ตึกตึกตึกเนี่ยของกินเยอะแยะเลยที่พักก็เปิดนะครับ ร้านนวดก็เปิดนะครับ ดีตรงร้านนวดเปิดเนี่ย นี่นะฮะ โฮมสเตย์ก็ราคา500ในเยอะแยะเลยครับ
ก็ตรงนี้นะครับพื้นที่ของกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่246นะครับ จะเป็นพื้นที่ที่สามารถจะมากางเต็นท์ฟรีได้เลยนะครับ เจ้าหน้าที่ตชด.ยินดีให้บริการนะครับพื้นที่กว้างขวางนะครับมีสนามหญ้า ตรงนู้นเป็นสนามฟุตบอลนะฮะตรงนี้เป็นน่าจะเป็นสนามหญ้าในประสงค์ไปแล้วล่ะ นะครับ
ก็ปกติก็จะเป็นพื้นที่ฝึกนะฮะเห็นไหม มีหอสูงนี่ครับสำหรับ เนี่ยสลิง นะครับ ห้องน้ำก็จะมีหลายจุดนะครับเท่าที่เห็นเนี่ยมี3จุดก็ค่อนข้าง สะดวกใช้ได้นะครับอาจจะไม่ได้สะอาดอะไรมากนะแต่สำหรับคนที่กินง่ายอยู่ง่ายเนี่ยผมว่าโอเคเลย นะครับแล้วก็ เมื่อคืนนะครับผมกับผู้พันก็ ไปนอนอยู่ใต้เรือนนอนนะครับเพราะว่า ถ้าฝนตกเดี๋ยวเต็นท์มันเปียก <laughs> เต็นท์เรากันนั้นได้ครับแต่ว่า ไม่อยากให้เปียกดีกว่านะฮะ ถ้าไม่จำเป็นเนาะ ก็สะดวกดีครับนอนสบายครับอากาศเย็นครับ เย็นสบายแบบว่า สบายอ่ะไม่ต้อง ห่มผ้านะครับกำลังนอนสบายเลยนะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่มาเชียงคานนะครับ สายกางเต็นท์นะครับแนะนำเลย